เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ สืบเนื่องจากทางตัวเกมครับได้ทำการเปิดให้บริการมาน่าจะเกือบเกือบ1เดือนกันแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาจัด tier list ตัวละครที่เล่นง่ายตามความคิดเห็นของผมนะ แล้วก็มีการอ้างอิงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์จีนกันด้วยนะว่าเอ้ยถ้าเล่นในระยะยาวตัวละครอะไรที่น่าสนใจ และตัวคลาสใหม่ๆในอนาคตเนี่ยจะมาแทนในตำแหน่งอะไร และที่เรามีณปัจจุบันเนี่ยจะยังคงอยู่ tier S อยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครั้งหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องขอบอกเพื่อนๆกันก่อนเลยนะครับว่าตัวเกม Crystal of Atlan เนี่ยเขาจะมีอาชีพหลัก แล้วก็จะมีคลาสย่อยลงไปหลายคลาสมากๆครับ โดยที่อาชีพหลักใน patch ณปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 5 อาชีพนะครับตามตัวละครที่อยู่ด้านหน้าทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็แต่ละอาชีพครับเขาจะมีคลาสย่อย ซึ่งปัจจุบันครับคลาสย่อยที่มี 3 คลาสนะครับมันจะมีทั้งหมด 2 อาชีพ นั่นก็คือมือปืนกับจอมเวทโดยแต่ละคลาสย่อยครับเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาจัด tier กัน ซึ่ง tier ที่ผมจะแบ่งนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 3 tier หลักๆเลยก็คือ tier S ที่เป็นแบบประเภทแบบแข็งแกร่งยอดเยี่ยม สามารถใช้ได้รูปแบบ PVE แล้วก็ PVP และที่สำคัญเล่นง่ายครับทุกคน 2 ครับก็จะเป็นคลาสที่แบบว่าเก่งเหมือนกันครับ สามารถเล่นได้ทั้ง 2 รูปแบบเหมือนกัน แต่อาจจะเล่นยากอีกระดับหนึ่ง ส่วนคลาสสุดท้ายครับคลาส B ก็คือคลาสสมดุล ซึ่งมันสามารถเล่นได้ 2 บทบาทเลย แล้วก็เก่งทั้ง 2 ทาง และที่สำคัญมันเล่นง่ายมากๆ ซึ่งแต่ละคลาสครับเขาจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันเดี๋ยวในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยไปพร้อมๆกันสำหรับสายอาชีพแรกนะครับที่ผมยกให้ในส่วนของ Tier S นะครับก็ต้องยกให้สายอาชีพที่ผมเล่นนะปัจจุบันเลยนะฮะนั่นก็คือสายอาชีพ Berserker นั่นเองนะครับหลายๆคนที่เล่น Berserker มาแล้วกลับรู้สึกว่าเอ้ยเป็นสายอาชีพที่รู้สึกว่ามันเล่นยากใช่ไหมครับช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันเล่นยากจริงๆเพราะว่า skill หากินหลักๆ แล้วก็ skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะเริ่มปลดล็อกตอนที่ตัวละครเขาเนี่ยเลเวลสูงยิ่งขึ้น ยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับ เมื่อเขาสามารถเปลี่ยนค่า SP ให้เป็นค่าโล่เมื่อไหร่ ตัวละคร Berserker เนี่ยจะกลายเป็นตัวละครที่น่ากลัวยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการ PVE แล้วก็ PVP และที่สำคัญครับ เมื่อเขาปลดคลาสที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ เขาจะกลายเป็นตัวละครที่จะมีความสามารถในการเป็นอมตะ 10 วินาที ซึ่งการเป็นอมตะ 10 วินาทีในการเล่น PVP ในช่วงแรกเนี่ยจัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างปั่นป่วน มากๆ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะเริ่มจับทางกันได้แล้ว เริ่มหาวิธีการแก้ทางได้แล้ว skill เขาเนี่ยเป็นการโจมตีวงกว้างที่ไม่ได้กว้างมาก แต่บอกได้เลยครับว่า damage ที่ตัวละครเขาสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆครับ ผมก็เลยยกให้สายอาชีพเนี้ยเป็นคลาส S แล้วก็แอบไปส่องใน tier ของเซิร์ฟจีนมาแล้วนะครับ ก็ยังคงติดอยู่ใน tier S เช่นเดียวกันครับ บอกเลยว่าใครที่เล่นเป็นอาชีพเนี้ยโคตรสนุกบ้าเลือด แล้วก็ เข้าบู๊ได้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับสำหรับสายอาชีพ Berserker นั่นเองนะฮะ อันนี้คือบอกเลยครับว่าส่วนตัวล้วนๆเพราะว่ามันสนุกมากๆครับ อาชีพต่อมาครับ อาชีพที่ 2 ที่อยู่ใน tier S นะครับผมขอยกให้ในส่วนของ Mind Strike Mind Strike ครับจัดว่าเป็นอาชีพสายโจมตีระยะไกลที่มีความสามารถในการควบคุมฝูงศัตรูได้ดีมากๆครับ เพราะว่าในส่วนของ skill เนี่ยเขาสามารถปรับรูปแบบการเล่นได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกซอง sniper ยานยนต์นะครับแล้วก็ยุทโธปกรณ์ที่เป็นยานบินรบในการโจมตีใส่ศัตรู ในส่วนนี้ครับเราสามารถ buff คุณสมบัติต่างๆของตัวละครน้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการ buff ในส่วนของพวก อัตรา critical นะครับ status พื้นฐานของตัวละคร damage แรงขึ้นแล้วก็ทำให้ศัตรูรับ damage รุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับการ combo ในช่วงแรกอาจจะต้องใช้เวลาการปรับตัวนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณปรับตัวได้เมื่อใดแล้วก็รู้ว่าการใช้ skill ไหนเนี่ยจะทำให้รีดศักยภาพได้มากที่สุด ผมบอกเลยครับว่า Mind Strike เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็น่านำมาใช้งานมากๆเลยนะครับ ซึ่งอาชีพนี้ผมยกให้เลยว่า เป็นอาชีพที่เล่นสนุกทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ สายอาชีพต่อมากันหน่อยแล้วกันครับ นอกจาก Mind Strike แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับผมนี่ คือต้องบอกเลยว่าสายน้องเคียวนะครับผมเขามีคลาสย่อยอยู่ 2 คลาสซึ่งทั้ง2คลาสเนี่ยค่อนข้างที่จะ OP มากๆ ด้วยส่วนตัวแล้วนะครับทั้ง2คลาสเนี่ยผมเล่นในช่วงของการ CBT ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 มาแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นคลาสที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกมากๆ เด่นในรูปแบบของการ PVE และก็ PVP ขอเริ่มที่คลาสแรกเลยนะครับผมนั่นคือ Blade Maiden Blade Maiden ครับมันจะเป็นคลาสที่เราจะต้องฝึกการควบคุมหุ่นยนต์นะครับที่ใช้ทั้งใบมีดและก็พลังสายฟ้าในการโจมตี ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าถ้าแรกๆครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมัน control ยากว่าจะแบบจะคุมตัวละครตัวเองครับการวาง skill แล้วก็ต้องคุมหุ่นยนต์ด้วย แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เพื่อนๆสามารถฝึกจนชำนาญแล้ว หรือว่าคุ้นชินกับการ combo แล้ว จะกลายเป็นตัวละครที่โคตรจะโกงมากๆครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเข้าถึงตัวเราได้ยากมากๆเพราะว่าเราจะทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยสู้แทนเรานะครับ แล้วก็เวลาศัตรูเข้ามาใกล้ เราเรียกหุ่นยนต์กลับมาช่วยได้ แล้วก็เราสามารถประสานร่างกับหุ่นยนต์ของเราในการโจมตีใส่ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราปลุกพลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคลาสเนาะ ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอาชีพที่น่ากลัวมากๆ เด่นในรูปแบบของการ PVP นะครับ ใครที่เจอใน PVP เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ เจอกับสาย Blade Maiden เนี่ย สุดๆ ส่วนคลาสต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็น คลาส ผู้พิทักษ์ Guardian นะครับ หรือว่าสายการ์ดสายการ์ดนะครับ ก็จะเป็นคลาสที่เน้นในรูปแบบของการเป็นรูปการ support นะครับ เป็นตัวละครที่เล่นเน้นการป้องกัน damage วงกว้าง และที่สำคัญตัวเขาเนี่ย เป็นตัวประเภทสาย PVE หลักๆนะครับ แต่ถามว่าเอาไปเล่น PVP ได้ไหมเล่นได้ครับ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบในรูปแบบของการ PVE มากกว่า เพราะว่าตัวน้องเนี่ย skill วงกว้าง การรวบมอน การ boost damage แล้วก็การรีด damage เนี่ยได้ค่อนข้างดี ตัวน้องเป็นตัวเดียวนะครับที่มีความสามารถในการฟื้นฟู SP ให้กับตนเอง แล้วก็เพื่อนร่วมทีมจัดว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆ แต่ไม่ได้ support แล้วจะไม่มี damage นะ น้องสามารถบิวให้ตัวละครตัวเองครับเป็น damage ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้ความสามารถอะไร นอกจากนี้ครับในส่วนของ buff เพิ่ม damage ของตัวละครน้องครับมันก็จะมีรูปแบบของ จันเซียวแล้วก็จันเพนซึ่งถ้าเราใช้เงื่อนไขครบครับแล้วก็เลือกใช้ skill ที่เป็นจันเซียวหรือว่าจันเพนตามเงื่อนไขที่กำหนดครับจะทำให้ตัวละครน้องเนี่ย boost damage skill ให้กับ skill ตัวนั้นที่เรากดใช้เนี่ยแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นคลาสที่เก่งทั้ง2คลาสนะครับคลาสแรกแล้วก็คลาส2เนี่ยอยู่ทั้ง tier S ทั้งคู่เลยนะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มค่ากับการนำไปใช้งานมากๆครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับมันก็จะมีอีกคลาสหนึ่งของตัวละครน้องครับนั่นก็คือกราเซียนนะครับซึ่งจะเป็นการควบคุมหุ่นเหมือนกัน แต่จะเป็นการควบคุมหุ่นที่ทำ damage โดยที่เป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเอง ในอนาคตน่าจะมีอัปเดตเข้ามาแต่ไม่รู้นะว่าทางตัวเกมเนี่ยจะอัปเดตมาช่วงเดือนหน้าหรือว่าช่วงเดือนต่อไปก็ติดตามข่าวสารกันไว้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเภทอยู่ใน tier S ที่ผมยกมาใน part นี้นะครับผม มาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ tier A กันหน่อยละกันครับ tier A เนี่ยจะเป็นคลาสที่เล่นยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเล่นได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆ ได้ทั้งรูปแบบของการ PVE แล้วก็ PVP เช่นเดียวกันครับ คลาสแรกนะครับผมยกให้ในส่วนของคลาสปืนนั่นก็คือ Bounty Hunter นะครับ Bounty Hunter ครับเป็นสายปืนคู่ที่บอกเลยครับว่าการทำ damage ระยะไกลนะครับ การยกลอยศัตรูแล้วก็การต่อ combo เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆครับเพราะว่าเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยมีการสร้างความเสียหาย2ธาตุครับหลักๆก็คือจะเป็นธาตุไฟ แล้วก็จะมีธาตุน้ำแข็งกับสายฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งช่วงแรกอาจจะรู้สึกเล่นยากครับเพราะว่ามันจะเป็นสายที่เราจะไม่สามารถเข้าไปบู๊ แบบเร็วๆได้ เราจะต้องกะจังหวะดีๆ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามครับที่คลาสอาชีพนี้สามารถ combo ได้ตัวละครฝั่งตรงข้ามครับแทบจะไม่ตกพื้นเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นคลาสที่ น่ากลัวมากๆครับเราก็จะเล่นคู่กับพวกกับดักต่างๆ อะไรเงี้ยสามารถใช้งานได้ดีที่สุดเลยนะฮะ ส่วนคลาสต่อมาครับคลาส ที่2นะครับอยู่ในสาย อาชีพใหม่นะครับผมนั่นก็คือสายพวก fighter เนาะคลาสที่ผมจะแนะนำนะครับผมนั่นคือ Cloud Strider นะครับซึ่งคลาสนี้ครับหรือเรียกว่า นักมวยนักหมัดเวทนะครับผมที่สามารถโจมตีได้2ท่าแล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบ skill ในการโจมตีได้หมดเลยนะครับเป็นสายฟ้าเป็นไฟนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง2ธาตุเลย แต่ต้องบอกกันก่อนว่า ธาตุนี้มันจะเป็นเด่นในรูปแบบของการ PVE ซะส่วนใหญ่ครับ PVP ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่การใช้พลังงานต่อ skill เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับอีกคลาสหนึ่งที่สามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างไวโดยที่แบบพลังงานเนี่ยที่สูญเสียไปน้อยนะครับแต่คลาสเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคลาสที่เล่นสนุกเหมือนกันครับช่วงที่เกมเปิดผมก็เล่นคลาสนี้เป็นอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 ในเกมเหมือนกันนะคลาสต่อมาครับผมก็เอาใจสายนักดาบกันอีกรอบหนึ่งนี่ครับผมนั่นก็คือสาย นักดาบ Magic Blade Magic Blade นะครับนักดาบที่มีการผสมผสานเวทมนต์ในการโจมตีระยะประชิดและก็การโจมตีระยะไกล บอกเลยว่าสายอาชีพนี้แรกๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นยากจังเลย แล้วรู้สึกว่าการ combo skill หรือว่าการต่อ combo เนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่อง เพราะว่า skill ต่างๆเนี่ยยังรู้สึกว่างงๆใช่ไหมครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เพื่อนๆเล่นมาสักพักแล้ว และเพื่อนๆจับทางได้ skill ในตัวเกมครับมันจะมีพวก super armor โจมตีแข็งแกร่งเจาะเกราะปานกลางต่ำสูงอะไรประมาณนี้ครับเมื่อเราเข้าใจ mechanic ของ skill เนี่ยการต่อ combo ของ skill Magic Blade เนี่ยจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ต่อ combo ได้โหดมากๆ แต่อย่างที่บอกไปครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเล่นยากผมก็เลยรู้สึกว่าเออไว้สัก tier A ละกันครับ แต่ถ้าใคร combo เก่งครับ ตัวละครเนี่ยสามารถเด้งไปอยู่ในส่วนของ tier S ได้เลยนั่นเองนะฮะสายอาชีพต่อมานะครับผมก็เราไม่ได้พูดถึงจอมเวทมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็จะมาพูดถึงจอมเวทกันหน่อยละกันครับสำหรับจอมเวทที่ผมยกให้เป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับคลาสจอมเวทครับนั่นคือ Talist นะครับผม Elementalist นะครับก็จัดว่าเป็นจอมเวทธาตุที่ combo ได้โหดมากๆ ซึ่งสายจอมเวทนี้ครับเขาจะเป็นการ combo โดยที่จะไม่อยู่ตรงพื้นนะฮะเวลาเล่น PVP ครับอยู่บนอากาศกว่าที่เราจะหันหาองศาในการโจมตีศัตรูนะครับบอกเลยว่าการหาองศาในการโจมตีเนี่ยยากมากๆ และตัวเขาเนี่ยสามารถควบคุมธาตุไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกธาตุสายฟ้าธาตุไฟนะครับแล้วก็ธาตุน้ำอะไรเนี่ยคือแบบเป็นตัวละครที่เก่งแต่ต้องเน้นในการ combo ในระดับสูงนะครับผมก็ถึงจะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวละครเขาออกมาได้นั่นเอง แล้วก็คลาสสุดท้ายใน Rank A นะครับผมก็จะยกให้ในส่วนของ Gunner นะฮะ Gunner ครับถ้าพูดถึงในช่วงของการเปิดตัวเกมแรกๆครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยจัดว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ครองสนามรบในรูปแบบของการ PVP มานานพอสมควร อาจจะรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวละครที่โจมตีด้วยธาตุไฟเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่อง ซึ่งมันสามารถสร้างความเสียหายได้แบบต่อเนื่องแบบระยะยาวนะครับผมก็ ถ้าล้มไปแล้วนะครับมันจะมีดาวในการแบบว่ากัน CC ทุกอย่างนะแต่ธาตุไฟนะครับมันจะยังคงเผาไหม้เลือดไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โกงมากๆครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีศัตรูจากระยะไกลซะส่วนใหญ่ครับแต่ถ้าเข้าใกล้เมื่อไหร่ก็ถือว่า combo โหดเหมือนกันนะครับผมสำหรับสายอาชีพ Gunner นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rank A นะครับส่วน rank B ครับก็จะเป็นคลาสประเภทสายสมดุลนะครับแต่ถามว่าเล่นยากไหมมันก็ยากในระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าทุกคนเคยชินแล้วหรือว่า combo จนเข้ามือแล้วก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคลาส B นะครับผมก็ยกให้ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับผมนี่ Star Berserker นะครับผมสำหรับ Star Berserker ครับก็จะเป็นนักหมัดที่ใช้กำปั้นในการโจมตีศัตรูด้วยการทำลายล้างระดับสูงนะครับหรือว่าการชกต่อยแบบรุนแรง อาชีพนี้ตอน PVP ตอนเจอครั้งแรกอะจับทางไม่ถูกเลย เพราะว่ามันเป็นศัตรูมันเป็นอาชีพที่เวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะมีการสร้างความเสียหายธาตุไฟใช่ไหมครับแล้วเวลาโจมตีติดธาตุไฟเนี่ยเขาสามารถต่อ combo ได้ combo แต่ละครั้งครับมันจะเป็น combo แบบต่อเนื่องคือคุณห้ามหลุด combo จากรอบแรก แต่ถ้า combo ต่อเนื่องติดเมื่อไหร่ครับบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ ต่อสู้แบบสนุกมากๆนะฮะใครที่กำลังหาอาชีพเล่นครับอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพสมดุลที่เล่นสนุกมากๆอีกอาชีพหนึ่งกันเลยนะครับผมคลาสต่อมานะครับผมก็จะอยู่ในสายจอมเวทครับยกให้ในส่วนของ Warlock นะฮะนี่ Warlock นะครับจัดว่าเป็นอาชีพที่ ใช้งานความมืดนะครับแล้วก็พลังแห่งความว่างเปล่าในการโจมตีศัตรูในระยะไกลนะครับผมก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถบิวแล้วก็กลายร่างไปอีกแบบหนึ่งได้ในการโจมตีใส่ศัตรูซึ่งในส่วนนี้ครับผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็การ combo เนี่ยค่อนข้างสนุกหลักๆนะครับในลักษณะของการ combo เนี่ยจะคล้ายๆในส่วนของพวกนักเวทตัวอื่นนะครับโดยที่เราจะเน้นโจมตีกลางอากาศแล้วก็ถ้าเก่งๆจริงอาจจะมาตอนที่เขาปลดคลาสเลเวล75 แล้วก็ 80 ครับมันจะมี skill ใหม่อัปเดตเข้ามาและ skill นั่นแหละครับมันจะเป็น skill ที่จะทำให้ Warlock ครับบินอยู่ในอากาศได้นานยิ่งขึ้นการโจมตีแล้วก็การ combo ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับผมสายต่อมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของ Magician นะครับสำหรับ Magician ครับก็จะเป็นนักเวทที่ใช้เวทมนต์ภาพลวงตาในการควบคุมสนามรบซึ่งต้องบอกเลยว่าการ combo มันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะ combo เก็บ stack แล้วก็เป็นตัวที่ต้องสะสม stack แล้วก็การ combo ในการโจมตีศัตรูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเล่นยากมากๆแต่ถ้าทุกคนปรับความคุ้นเคยแล้วก็ความเคยชินแล้วนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งรูปแบบของการ PVE และก็ PVP ได้ในระดับหนึ่งเลยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นคลาสสมดุลที่สามารถเล่นได้ยกให้อยู่ใน tier B นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการจัด tier ตัวละครภายในเกม Crystal of Atlan ที่จะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นซึ่งตัวละครที่เอามาอัปเดตใน part นี้นะครับเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็จะมีการอ้างอิงข้อมูลจากเซิร์ฟจีนมาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งในอนาคตตัวเกมมีอาชีพให้เราเล่นอีกเยอะแล้วก็คลาสย่อยยังมีอีกมากมายนะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นในอนาคตจะมีการอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวผมจะมีการรีวิวอาชีพต่างๆตามมาภายหลังถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ